พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
รวมของงานวันนี้นิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อวันนี้เป็น วันที่ในรอบ 4 ปีที่มาจัดงานไทเฟกอีกรอบหนึ่งที่คึกคักที่สุดนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ปีที่แล้วยังไม่ได้คึกคักขนาดนั้นเพราะว่าหลายประเทศก็ยังไม่ได้เปิดนะฮะแล้วก็การเดินทางก็ยังค่อนข้างจะยุ่งยากต้องมี ฉีดวัคซีนหรืออะไรก็แล้วแต่ มีข้อจำกัดอยู่พอสมควรฮะแต่ปีนี้ปล่อยหมดทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติฮะแล้วก็คึกคักกว่าปกติด้วยครับครับ
เราคาดหวังว่า
ครับ
จากงานนี้รายได้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วงานนี้ ก็จะมีการพบปะลูกค้าเก่าด้วยฮะแล้วก็มีลูกค้าใหม่ที่จะมาเดินงานนะฮะแล้วก็มีหลากหลายประเทศที่เข้ามาในงานนี้อย่างคึกคักเลยเนื่องจากว่า ใน งานแต่ละงานนะฮะไทเฟกก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ระดับโลกนะฮะ ในระดับโลกก็จะมีหลายงานเหมือนกันฮะก็จะมีงานไทเฟกแล้วก็มีงานอนูก้าที่ เยอรมันแล้วก็มีงานเซียวที่ฝรั่งเศสแล้วก็มี Gulfood ที่ดูไบนะครับแล้วก็มีเซี่ยงไฮ้แต่ว่างานไทเฟกก็ถือว่าหนึ่งในระดับ top five เลยครับที่จะมีคนเข้ามาจากทั่วโลกนะฮะเพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาสดีสำหรับ Plus เองที่จะสามารถที่จะนำเสนอทั้งสินค้าเก่าด้วยแล้วก็สินค้าใหม่ที่เรากำลังจะออกสู่ตลาดฮะแล้วก็ลายผลิตที่เรา ลงทุนเข้ามาณเวลานี้ก็จะเป็นจังหวะเพราะเหมาะเจาะพอดีที่เราจะมีลูกค้าเข้ามา ดูลายผลิตของเราแล้วก็ดูสินค้าใหม่ของเรา คิดว่าจะเป็นโอกาสค่อนข้างดีฮะสำหรับในปีนี้นะฮะ ครับ
อยากจะบอกสำหรับประชาชนทั่วไปไงครับที่จะมาเดินงานนี้
ครับ ก็ ถ้า สำหรับคนไทยเองนะฮะก็จะเป็นวันที่ 27 นะฮะวันเดียวที่จะเป็นวัน Public ของงานนะฮะก็จะสามารถที่จะมาเดินงานแล้วก็มาดู นวัตกรรมต่างๆที่ในงานนะฮะ หลักๆก็จะเป็นอาหารและเครื่องดื่มฮะเพราะว่าอาหารเครื่องดื่มก็จะเป็นจุดแข็งของประเทศไทยครับเพราะว่าประเทศไทยมีเต็มไปด้วยอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะในช่วงโควิดนะฮะก็จะเป็นช่วงที่ ทั่วโลกเศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าอาหารของไทยเนี่ยก็ยังสามารถที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบเลย แถมยังเป็น ช่วงที่เราส่ง ออกได้ดีด้วยนะฮะเติบโตอย่างสูงด้วยครับ
ครับทีนี้กลับมาที่บริษัทบ้างนะครับ
ครับ
บริษัทเรา ครึ่งปีหลังเนี่ยอันนี้ขอ โฟกัสครึ่งปีหลังแล้วกันครับเราคาดหวังยังไงบ้างครับเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรบ้างแล้ว
ครับ ครึ่งปีหลังก็นอกจากสินค้าเก่าที่เราต้องการที่จะให้เติบโตฮะ สินค้าใหม่เองก็จะเป็นโอกาสเหมือนกันเพราะว่า ในครึ่งปีหลังเราจะมีรายผลิตใหม่แล้วก็มีสินค้าใหม่ที่จะออกสู่ตลาดนะฮะก็คือส่งออกไปต่างประเทศนะฮะแล้วก็ตลาดที่เราจะส่งออกก็หลักๆก็คือประเทศจีนแล้วก็ประเทศอเมริกาแล้วก็ยุโรปฮะที่จะส่งออกไปแล้วก็ตะวันออกกลางด้วยฮะก็ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ ลำดับต้นๆของโลกเลยนะฮะ แล้วก็ มีทั้งเกาหลีญี่ปุ่นด้วยนะฮะเพราะว่าสินค้าเราเนี่ยอยู่ใน ระดับ ประเทศชั้นนำของโลกนะฮะประเทศที่เจริญแล้วอะฮะครับ
ครับสัดส่วนส่งออกกับ ในประเทศกับต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
สัดส่วนส่งออก ตอนนี้อยู่ที่ 99% มากกว่า 99% ด้วยฮะเพราะว่าในไทยเองก็ยังไม่มี ทำตลาดอย่างจริงจังฮะเพราะว่ามีแค่บางพื้นที่เท่านั้นอย่างเช่น Big C แล้วก็มีCJ มี จิฟฟี่นะฮะแล้วก็มี ออนไลน์ Lazada แล้วก็ Shopee ฮะครับ
ครับ
ครับ
อย่างนี้อัตราแลกเปลี่ยนนี่เป็นยังไงบ้างครับ
อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้กำลังดีขึ้นฮะเพราะว่าจริงๆต้นปีก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้อยู่ใกล้เคียงกับปีที่แล้วฮะ ดีกว่าปีที่แล้วนิดๆแต่ช่วงเวลานี้ก็กำลังอ่อนลงฮะโดยเฉพาะ2วันนี้ครับก็อ่อนลงไปพอสมควรฮะอยู่ในระดับใกล้กับ35บาทแล้วแล้วก็คาดว่าน่า จะดีในครึ่งปีหลังครับ
ครับเราตั้งเป้างบลงทุนไว้เท่าไหร่ครับปีนี้
นี้ตั้งเป้างบลงทุนอยู่ที่ประมาณ400กว่าล้านนะ460กว่าล้านครับก็ปีนี้เป็นปีที่เราลงทุนมากที่สุดนะฮะแล้วก็ตั้งเป้าหมาย ยอดขายใน ครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปีที่เราคาดหวังที่จะเติบโตอย่างเต็มปีครับ
เม็ดเงินนี่มาจากไหนครับ เม็ดเงินที่เราตั้งเป้าลงทุน
เม็ดเงินที่เราตั้งเป้าลงทุนใช่ไหมครับ
ครับ
เม็ดเงินที่ลงทุนลงไปก็400กว่าล้านฮะ แต่ว่า ออเดอร์ที่จะ
ครับ
กลับมาที่เราเนี่ยฮะเราต้องรอครึ่งปีนี้ก่อนนะฮะเราจะประเมินปีหน้าอีกรอบนึงในช่วงสิ้นปีนะครับแต่ปีนี้ก็จะเป็น ครึ่งปีหลังก็จะเป็นช่วงที่เราจะ คุยกับลูกค้าแล้วก็มีเริ่มที่จะส่งออกไปเพื่อที่จะทดลองการขายแต่ว่าจริงๆมีบาง product ที่เราส่งออกไปแล้วฮะก็คือใช้ลายขวดแก้วที่จะทดลองผลิตออกไปสู่ตลาดอยู่แล้วแล้วก็ทดลองขายแล้วปัจจุบันก็จะมีออเดอร์เข้ามา สำหรับลายผลิตใหม่ ซึ่งลูกค้าก็รอออเดอร์อยู่ ครับ
ครับ400 ล้านที่ลงทุนคือเป็นเงินของเราเองใช่ไหมครับ
เป็นเงินที่มาจาก
เงิน
การลงทุนจาก IPO ของปีที่แล้วใช่ครับ
อันนี้ผมถามลึกไปนิดนึงนะครับ
ครับ
ก็คือ ที่นโยบายขึ้นค่าแรงเนี่ยมันก้าวกระโดดมากเลย ถ้าเกิดในรัฐที่รัฐบาลใหม่บอกนะครับ
ครับ
เรามุมมองของเราเนี่ยเราคิดยังไงบ้างครับ
คิดว่ารัฐบาลน่าจะมีวิจารณญาณนะครับว่าควรจะขึ้นเท่าไหร่เหมาะสมนะฮะเพราะว่าเศรษฐกิจไทยก็ไม่ หลังจากโควิดนะฮะก็กระทบมาพอสมควร แล้วก็เศรษฐกิจก็กำลังจะฟื้นตัวนะฮะแล้วก็เราก็ต้องมีการแข่งขันกับต่างประเทศด้วยฮะคิดว่าเขาต้อง balance ให้พอเหมาะพอควรนะฮะคิดว่าน่าจะประมาณนั้น เพราะว่าถ้าขึ้นเยอะไปก็จะกระทบเศรษฐกิจแล้วก็กระทบกับค่าครองชีพเหมือนกันเพราะว่าสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะราคาก็จะขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลเข้าใจว่าเขาน่าจะมีวิธีการของเขาอะฮะ ครับ
ครับฝากบอกนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับ สำหรับนักลงทุนนะฮะที่จะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะฮะก็ อย่าลืมมองที่ Plus ด้วยครับเพราะว่า Plus มีความตั้งใจนะฮะที่จะทำให้บริษัทเติบโตนะฮะแล้วก็เป็นบริษัทที่มีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะครับขอให้ นักลงทุนเนี่ย สบายใจนะฮะว่าบริษัท Royal Plus เนี่ยอยู่ในช่วงลงทุนแล้วก็กำลังจะเติบโต อย่างปีที่แล้วก็เติบโตประมาณ50เดี๋ยวนะ40กว่าเปอร์เซ็นต์ฮะ45% นะฮะส่วนปีนี้เองก็เรากำลังลุ้นในครึ่งปีหลังนะฮะแล้วสำหรับปีหน้าเราก็ คาดว่าจะตั้งเป้า ค่อนข้าง challenge ฮะขอให้นักลงทุนเนี่ยมองที่ plus นะฮะแล้วก็ใน ช่วงเวลานี้ก็มองดูว่า เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ ขอให้ดู ทุกอย่างฮะ